ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เพชรสุขสรรค์สุขณัฐเศรษฐ์ ท่านผู้ชมครับ ขณะที่ดูคลิปนี้ กรุณาอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมีเรื่องประเพณีของประเทศไทยเรากันนะครับ ซึ่งตอนนี้ประเพณีของไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียมาปฏิบัติธรรมในประเทศไทย วันนี้เราจะมีเทศกาลของประเทศไทยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นั่นก็คือเทศกาลวันลอยกระทงนั่นเองนะครับ เทศกาลของวันลอยกระทงนี้จะตรงกับในวันอังคารที่8พฤศจิกายน 2565 แรม 15 ค่ำเดือน 12 กันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยนะครับ ประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงของไทย วันลอยกระทงถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีเก่าแก่ที่สำคัญวันของคนไทย จะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติไทย ซึ่งมักจะตรงกับช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา จึงมักจะเห็นในหลายพื้นที่จัดงานเทศกาลลอยกระทงตามบริเวณที่ติดกับแม่น้ำลำคลอง หรือแหล่งน้ำต่างๆ ซึ่งแต่ละพื้นที่ก็จะมีเอกลักษณ์ที่น่าสนใจแตกต่างกันไป ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีโบราณของอินเดียที่ประเทศไทยรับเข้ามาปฏิบัติ ตำนานกล่าวไว้ว่าในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง มีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงครั้งแรก โดยนำดอกโคม ซึ่งเป็นดอกบัวที่บานเฉพาะวันเพ็ญเดือน 12 มาใช้ใส่เทียนประทีปเพื่อบูชารอยพระพุทธบาท แต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนแปลงจากการทำจากดอกบัวเป็นต้นกล้วย เพราะดอกบัวดังกล่าวหายากและมีน้อยจึงใช้ต้นกล้วยทำแทน แล้วดูไม่สวยจริง ใช้ใบตองมาพับแต่จนสวยในที่สุดจนสืบทอดมาจนปัจจุบัน โดยในแต่ละภูมิภาคของไทยก็จะมีประเพณีและเรียกชื่อแตกต่างกันไป เช่น ภาคเหนือมักนิยมทำโคมลอย จึงเรียกว่ายี่เป็ง หมายถึงการทำบุญในวันเพ็ญเดือนยี่ ซึ่งนับวันตามแบบล้านนา ตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 ในแบบไทย ภาคอีสาน เรียกว่า 12 เพ็ง หมายถึงวันเพ็ญเดือน12 ภาคกลาง ในกรุงเทพมหานคร จะมีการจัดงานวัดภูเขาทอง ราว 7-10 วัน ก่อนงานลอยกระทง และจบลงในช่วงหลังวันลอยกระทง ภาคใต้ มีการจัดงานลอยกระทงในแต่ละพื้นที่ แล้วมีการประกวดการทำกระทง เป็นต้น
ทั่วๆไป
ก็เล่าจบไปแล้วนะครับ
แค่ทำ
กับตำนานเทศกาลของประเพณีไทย
แต่ว่าสิ่งที่ครอบครัวบอกที่เขา
วันลอยกระทง
เห็น
หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับ คุณผู้ชมอยากฟังเรื่องไหนที่คุณผู้ชมสนใจ
มากกว่าสาธารณประโยชน์ของมหาวิทยาลัย
ก็สามารถ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้
และ การเป็น
หรือส่งเข้ามาที่ Facebook ช่องเพชรสุขสรรค์สุขณัฐเศรษฐ์ได้เลยนะครับ
แก่ กัน
ถ้าชอบคลิปนี้
ก็เลย
กรุณาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทางช่องเพชรสุขสรรค์ทางช่อง TikTok Instagram และ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ